สวัสดีครับท่านผู้ฟังครับรายการเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านพบผู้ฟังในวันศุกร์ที่ 10 กรกฎาคม 2013 นี้กันเช่นเคยนะครับวันนี้พบกับผมและคุณพีรพัฒน์วัฒนาภิรมย์กันอีกเช่นเคยนะครับสวัสดีครับพีรพัฒน์ครับ
สวัสดีครับคุณทวีศักดิ์ครับ
ครับ
วันนี้วันศุกร์ที่สัปดาห์ที่2ของเดือนนี้แล้วนะครับ
ครับ
ก็มีหลายสิ่งหลายอย่างที่เปลี่ยนแปลงไปจากเมื่อเดือนที่แล้วอย่างน้อยๆเนี่ยเมื่อวันศุกร์ที่แล้วคุณทวีศักดิ์จำบรรยากาศได้ไหม
อ๋อคนเยอะมากเลยครับเดินทางออกต่างจังหวัดกันใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
ครับ
วันนี้ไม่ขนาดนั้นนะครับเพราะว่าผมตรวจสอบดูจาก ปริมาณรถยนต์แล้วก็หมายถึงว่าการเดินทางนะฮะ
ครับ
รถทัวร์เนี่ยยัง คงมีเที่ยว ใกล้เคียงของเดิมอยู่นะของเดิมนี่คือประมาณเดือนมีนาใช่ไหมก่อนที่จะมีโควิดเข้ามา
ครับ อืม ครับ อ๋อก่อนโควิดครับ
ใช่แต่ว่าเครื่องบินเนี่ยบางสายการบินบาง flight บางเที่ยวบินที่จะบินไปในจังหวัดที่เป็นหัวเมืองหลักๆของประเทศเนี่ยถ้าเป็นเชียงใหม่ภูเก็ตหาดใหญ่อันนี้ก็อาจจะใกล้เคียงของเดิมแต่ถ้าเกิดเป็นเมืองรองๆลงมานี่อาจจะลดลงไปบ้าง
ครับ
บางจังหวัดในพื้นที่ภาคเหนือตรวจสอบไปแล้วเนี่ยนะครับมีเฉพาะ flight เช้าคุณวิศักดิ์
อ๋อเหรอครับ มีเฉพาะตอนเช้าเท่านั้น <laughs> เหรอครับปกติมีทุกชั่วโมงเลยที่
ปกติมีถึง 2 ทุ่มอ่ะ
ครับ ครับ
มันมีแค่ flight สุดท้ายนี่คือทุ่มหนึ่ง5 โมงเย็น5 โมงเย็นซึ่งถ้าเราจะไป
5 โมงเย็น
flight นั้นเนี่ยมันไปไม่ได้ไงเพราะว่ามันเลิกงาน
ครับ
4 โมงครึ่ง
อื
มันไม่ทันแล้วคุณต้องแล้วเดี๋ยวนี้ถ้าคุณจะไปเครื่องบินเนี่ยคุณต้องไปถึงล่วงหน้าคือต้องเข้าไปเช็คอินให้เรียบร้อยก่อน1
มครับ
ชั่วโมงนะ
ครับ
หมายถึงว่า1 ชั่วโมงคุณต้องไปนั่งรอแล้วนะนั่งรอที่ gate แล้วนะรอเขาเรียกขึ้นเครื่องนะ
ครับ
สมัยก่อนนี่ยังเลยลอยใช้ได้ตอนนี้ไม่ได้เลยก็ฝากบอกท่านผู้ฟังนะครับว่า
ครับ
จะมีคนตกเครื่องค่อนข้างเยอะเพราะว่ากระบวนการในการที่จะเช็คอินผู้โดยสารเข้าไปเนี่ย
ครับ
มันจะมีทั้งกระบวนการที่ต้องกลั่นกรองใช่ไหมครับ
อ๋อต้องคัดกรองด้วยให้รอบคอบ
ต้องคัดกรองด้วยคัดกรองนี่คัดกรองตั้งแต่ตอนเข้าท่าอากาศยานเลยนะ
ครับ ตรวจสุขภาพเบื้องต้น <laughs> ประมาณนี้
ใช่แล้วกว่าจะขึ้นเครื่องเนี่ยท่านตรวจกี่ด่านคิดดูแล้วกันนะครับไปเผื่อเวลานะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งไม่งั้นตกเครื่องนะฮะด้วยความปรารถนาดี
ครับ ครับผมที่ห่วงที่12อยู่เลยครับ
ครับ ทำไมอ่ะ
เพราะว่ามีคนลาต่อ8 9 10 <laughs> มีเพื่อนผมหลายคนยังลาต่ออยู่เลย
อ๋อเหรอ ยังไม่หยุดอีกเหรอ
ก็หยุด 8 9 10 ยังไม่หยุดลาครับ
คือยังไม่หยุดลายังไม่หยุดลาอ๋อเหรอโอ้โห
หยุดต่อเนื่องมา
เอาขอให้มีความสุขนะขอให้มีความสุข
ยังมีอยู่ ขอมีความสุขกันนะครับเดินทางไง12เผื่อเวลาไว้นิดหนึ่งครับ
ครับครับ
แจ้งให้ทราบกันนะครับธนาคารออมสินครับออกบัตรเครดิตธนาคารออมสินอีคอมเมิร์ซเหมาะสำหรับนักช็อปออนไลน์นะครับพร้อมสิทธิพิเศษให้ผ่อน 0% นานสูงสุด 6 เดือนด้วยกันนะครับและก็อุ่นใจนะครับด้วยความคุ้มครองการซื้อสินค้าออนไลน์ได้ถึง 5,000 บาทต่อครั้งสูงสุดคือ 10,000 บาทต่อบัตรต่อปีนะครับ รับความคุ้มครองชีวิตจากอุบัติเหตุระหว่างเดินทางสูงสุด 8 ล้านบาทนอกจากนี้นะครับยังออกสินเชื่อบัตรเงินสดพรีมาการ์ดแล้วก็พีเพิลคาร์ดไม่ต้องมีหลักทรัพย์หรือบุคคลค้ำประกันนะครับสมัครที่ธนาคารออมสินทุกสาขาทั่วประเทศหรือว่าสอบถามได้นะครับที่โทรศัพท์หมายเลขคือ 022998888 ครับ ส่วนทั้งสองช่วงของรายการวันนี้นะครับช่วงแรกเจาะเศรษฐกิจวันนี้คุยกันนะครับเรื่องของการสนับสนุนสตาร์ทอัพ3สาขาด้วยกันนะครับมีสาขาเกษตรสาขาสุขภาพแล้วก็สาขาการท่องเที่ยวนะครับเพื่อที่จะต่อยอดจุดแข็งของเศรษฐกิจไทยก็จะคุยเรื่องนี้กับดร.ชินาวุฒิ ชินะประยูรผู้ช่วยผู้อำนวยการด้านเศรษฐกิจดิจิทัลกลุ่มงานเศรษฐกิจดิจิทัลสำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจดิจิทัลนะครับช่วงแรกของรายการวันนี้ครับ
ครับ
ส่วนในช่วงที่2นะครับช่วงเก็บตกเศรษฐกิจ เก็บตกเศรษฐกิจวันนี้คุยกันกับคุณมงคลลีลาธรรมกรรมการธนาคารออมสินและอดีตกรรมการผู้จัดการธนาคารพัฒนาวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมแห่งประเทศไทยกันเช่นเคยนะครับสัปดาห์นี้คุณมงคลจะมาคุยกับเรานะครับเรื่องที่ผู้ประกอบการจะต้องเตรียมพร้อมนะครับเพื่อเข้าโครงการเที่ยวปันสุขกันอย่างไรเดี๋ยวคุยกันนะครับกับคุณมงคลลีลาธรรมช่วงที่2ของรายการวันนี้นะครับ
ครับ
ส่วนกิจกรรมเมื่อวานนี้ผู้โชคดีครับ คุณดวงกมลเหล่าชนจากจังหวัดจันทบุรีวันนี้ทางรายการจะเตรียมกระปุกออมสินครับอาเซียนกระปุกออมสินอาเซียนจากธนาคารออมสิน2รางวัลแก่ท่านผู้ฟังผู้โชคดีเพียงคนเดียวเลยนะครับที่ตอบคำถามส่งมาทาง SMS ครับที่ 4221075 4221075 หรือทาง Facebook Live ก็พิมพ์คำตอบแล้วก็ส่งมาทางเพจของเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านก็ได้เช่นเดียวกันนะครับคำถามจะมาจากข้อมูลดังต่อไปนี้ข้อมูลคือธนาคารออมสินจัดกิจกรรมพิเศษครับ ทีมช็อปชาติไทย เพียงใช้จ่ายผ่านบัตรวีซ่าธนาคารออมสินลุ้นชิงรางวัลท่องเที่ยวทั่วไทยนะครับโดยจัดกิจกรรมไปจนถึงวันที่30กันยายน2563นี้นะครับกิจกรรมนี้นะครับจัดไปจนถึงวันที่30กันยายน2563นี้ทีมช็อปชาติไทยนะครับคำถามครับ ธนาคารออมสินจัดกิจกรรมพิเศษทีมช็อปชาติไทยเพียงใช้จ่ายผ่านบัตรวีซ่าธนาคารออมสินนะครับลุ้นชิงรางวัลท่องเที่ยวทั่วไทยถามว่ากิจกรรมนี้นะครับกิจกรรมพิเศษทีมช็อปชาติไทยเนี่ยนะครับจะจัดไปจนถึงวันที่เท่าไหร่ เดือนอะไรของปีนี้นะครับถามวันที่กับเดือนนะครับจัดไปจนถึงวันที่เท่าไหร่เดือนอะไรของปีนี้ส่งคำตอบทาง SMS กันที่ 4221075 4221075 หรือจะตอบผ่านทาง Facebook Live ก็พิมพ์คำตอบแล้วส่งมาทางเพจของเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านครับทางรายการก็จะใช้คอมพิวเตอร์สุ่มอย่างผู้ตอบถูกขึ้นมาท่านเดียวเลยนะครับรับเป็นกระปุกออมสินอาเซียนจากธนาคารออมสินครับ2รางวัลแก่ท่านผู้ฟังผู้โชคดีเพียงคนเดียวเลยนะครับรับไป2รางวัลเลยนะครับสุ่มตัวอย่างท่านใดขึ้นมาได้ทางรายการก็จะติดต่อกลับไปส่วนครับช่วงหลังครับทางรายการเพิ่มช่องทางรับชมย้อนหลังทางช่องทางของ YouTube อีกช่องทางหนึ่งท่านผู้ฟังก็พิมพ์คำว่าเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านนะครับเข้าไปค้นหาและก็ชมย้อนหลังก็ได้เลยนะครับและที่พิเศษครับผู้ชมผู้ฟังรับชมรับฟังผ่านทาง Facebook ผู้ที่กดไลค์กดแชร์รายการของเราแต่ละเดือนนะครับใครกดไลค์กดแชร์มากที่สุดทางรายการมีของขวัญพิเศษส่งไว้อีกด้วยนะครับ
ครับเอาละครับช่วงนี้ก็เป็นช่วงเจาะเศรษฐกิจนะครับเรื่องราวของการให้การสนับสนุนสตาร์ทอัพสาขาต่างๆ3สาขาด้วยกันประกอบไปด้วยสาขาเกษตรสาขาสุขภาพและสาขาท่องเที่ยวเพื่อเป็นการต่อจุดยอด ต่อยอดจุดแข็งของเศรษฐกิจไทยนะครับพูดคุยกับคุณชินาวุฒิชินประยูรผู้ช่วยผู้อำนวยการด้านเศรษฐกิจดิจิทัลกลุ่มงานเศรษฐกิจดิจิทัลสำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจดิจิทัลนะครับตอนนี้อยู่ในสายแล้วสวัสดีครับคุณชินาวุฒิครับ
สวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับครับครับ
ครับ ครับทำไมต้องเป็น3สาขานี้ครับมีที่มาที่ไปยังไงครับคุณชินาวุฒิ
จริงๆสามสาขานี้ถ้าพูดถึงก็เป็นรากฐานของประเทศนะครับเราก็เวลาเราพูดถึง
ครับ
อุตสาหกรรมยุทธศาสตร์ประเทศครับหนีไม่พ้นนะครับว่าเราก็จะมีสามสาขานี้เข้ามาเกี่ยวข้องเสมอไม่ว่าจะเป็นอุตสาหกรรมเกษตรนะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นรากฐานของประเทศอยู่แล้วนะครับอันที่สองอุตสาหกรรมที่เป็นสุขภาพนะครับก็คราวนี้ก็เห็นได้ชัดนะครับจากสถานการณ์โควิดเราเห็นได้ชัดว่าระบบสุขภาพของประเทศไทยเนี่ยแข็งแกร่งมากแล้วนะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็ อันสุดท้ายนะครับก็คือเป็นเรื่องของเกษตรอาหารใช่ไหมครับแล้วก็ สุขภาพแล้วอันนี้เป็นเรียกว่าเป็นสาขาที่แล้วก็ท่องเที่ยวนะครับก็ที่เป็น มีความสำคัญมากๆสำหรับประเทศนะครับแต่ว่าแต่ละสาขาเนี่ยมันก็มีความท้าทายที่แตกต่างกันออกไปนะครับครับผมยกตัวอย่างอย่างสาขาแรกที่ตอนนี้เจอผลกระทบหนักที่สุดก็คือสาขาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวนะครับ
อืม
อุตสาหกรรมท่องเที่ยวเนี่ยเราเห็นได้ชัดว่าประเทศไทยเนี่ยพึ่งพิงการท่องเที่ยวจากต่างชาติค่อนข้างเยอะนะครับก็ทำให้ GDP เราค่อนข้างจะหดตัวลงไปแน่นอนนะปีนี้ครับเนื่องจากว่านักท่องเที่ยวไม่มาเลยจากที่เราเคยมีเกือบ 40 ล้านคนนะครับ
หายไปเยอะ
ปีนี้เท่ากับเขาเข้าท่องเที่ยวได้แค่ไม่ถึงไตรมาสเดียวนะครับไม่ถึงมีนาคมก็หมดแล้วนะครับเพราะฉะนั้นนักท่องเที่ยวอาจจะติดลบไปถึง
ใช่ครับ
80% ได้อันนี้ที่เขาคาดการณ์กันนะครับ
อืม
ก็แปลว่าอาจจะจากที่มี 40 ล้านอาจจะเหลือสัก 5 ล้าน 6 ล้านคนนะครับ
ครับ
ที่เข้ามาแล้วอันนี้คือเข้ามาแล้วด้วยนะครับ
ฮะ
ครับก็แปลว่า
3 เดือนเนี่ยฮะ
วันนี้ สถานการณ์การท่องเที่ยวมันเปลี่ยนออกไปแล้ว
ครับ
นะครับ สถานการณ์การท่องเที่ยวรายได้การท่องเที่ยวของประเทศไทยเนี่ยส่วนมากนะครับมาจากการท่องเที่ยวต่างชาตินะครับมันแค่1 ใน 3ที่เป็นการท่องเที่ยวด้วยกันภายในประเทศเพราะฉะนั้น1 ใน 3จะมาชดเชยทั้งหมดคงเป็นไปไม่ได้นะครับสิ่งที่เป็นความท้าทายเลยก็คือแล้วเราจะทำยังไงให้มันเกิด solution ใหม่ๆหรือบริการใหม่ๆที่เราจะดึงดูดนักท่องเที่ยวกลับมาซึ่งมันกลับมาไม่เหมือนเดิมแน่นอนนะครับเราจะบอกว่ามีวัคซีนปีหน้าปีถัดไปก็ตามนะครับมันก็อาจจะยังไม่กลับมาเป็น
อืม
curve เดิมหรือยังเป็นระดับเดิมที่เราเคยเกิดขึ้นก่อนโควิดนะครับเพราะว่าแต่ละประเทศเนี่ยเขาก็บอบช้ำกันนะครับผู้บริโภคแต่ละประเทศเองเขาก็
ฮะ ครับ
เจอผลกระทบทางเศรษฐกิจไม่น้อยกว่ากันนะครับโดยเฉพาะที่ประเทศนี้มีการระบาดค่อนข้างเยอะเนี่ยก็ยังหยุดไม่อยู่นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ทำได้ก็คือวันนี้เราจะดึงการท่องเที่ยวที่เป็นการท่องเที่ยว
อืม
คุณภาพหรือการท่องเที่ยวที่ประเทศไทยมีเนี่ยกลับมาได้ยังไงนะครับ
ครับ
ประเทศไทยตอนนี้เรามีคำหนึ่งที่ผมอยากใช้คำว่าโควิด dividend นะครับคือเรามีความได้เปรียบคือเรามีการสงบของโลกค่อนข้างเร็วนะครับเพราะงั้น
อืม
เรามีเวลาที่จะมาคิดเรื่องอื่นค่อนข้างเยอะนะครับในการที่จะพัฒนาธุรกิจใหม่ธุรกิจสตาร์ทอัพด้านการท่องเที่ยวก็เหมือนกันนะครับ ก่อนหน้านี้เราเคยบอกว่า OTA ต่างชาติหรือที่เราเรียกว่า Online Travel Agency นะครับในระบบจอง โรงแรมระบบจองที่พักระบบจองสถานที่ท่องเที่ยวต่างประเทศเนี่ยเขาเป็นคนที่เข้ามา control หรือควบคุมตลาดในประเทศไทยนะครับแต่วันนี้หลายๆบริษัทนะครับก็ประกาศ
อืม
lay off พนักงานเยอะมหาศาลเจอผลกระทบไปพร้อมๆกันนะครับ
เลยฮะอ๋อ
สิ่งที่ประเทศไทยทำได้นะครับสตาร์ทอัพไทยครับวันนี้ครับเรามีการท่องเที่ยวที่เราเริ่มเข้าสู่ระบบที่มีมาตรฐานใหม่นะครับอย่างการท่องเที่ยวเองเขาก็ทำระบบที่เราเรียกว่า SHA ครับ SHA นะครับเป็นมาตรฐานด้านการท่องเที่ยวจะเที่ยวยังไงให้เกิดแทนที่จะเป็น
ครับ
Amazing Thailand ก็เป็น Amazing Trusted Thailand การท่องเที่ยวที่น่าเชื่อถือได้นะครับการท่องเที่ยวสถานที่ท่องเที่ยวของเรานะครับสถานประกอบการผู้ประกอบการท่องเที่ยวเองก็เริ่ม
อืม
adopt ใช้ไอ้ตัวมาตรฐานใหม่เนี่ยด้านสุขภาวะสุขอนามัยนะครับที่เหมาะสมเพราะฉะนั้นไอ้คอนเทนต์การท่องเที่ยวแบบนี้หรือรูปแบบในการท่องเที่ยวแบบนี้มันยังไม่ถูกเข้าไปอยู่ในแพลตฟอร์มต่างชาติ
ครับ อืม
โอกาสก็กลายเป็นว่าผู้ประกอบการไทยถ้าสามารถรวบรวมรูปแบบของการท่องเที่ยวคุณภาพแบบนี้นะครับ ที่คนจะมองหาเช่นการท่องเที่ยวที่มันมีความปลอดภัยสูงมีความสะอาดสูงมีความเป็นส่วนตัวไม่ใช่เป็นการท่องเที่ยวกรุ๊ปใหญ่นะครับไม่ใช่แบบอาจจะไม่ใช่รูปแบบแบบทัวร์รถบัสแบบเดิมไปพักหนึ่งนะครับแต่ว่าเป็นการท่องเที่ยวที่เป็นเฉพาะบุคคลนะครับสถานท่องเที่ยวที่อาจจะเป็นการ
ครับ
escape การท่องเที่ยวหน่อยนะครับหรือเป็นการท่องเที่ยวรูปแบบใหม่ที่เน้นเรื่องของการสุขภาพนะครับเป็นเชิงของ wellness and medical tourism นะครับพวกนี้ก็จะเป็นโอกาสที่วันหนึ่งที่สถานการณ์มันพัฒนาหรือ improve มากขึ้นเราก็จะพร้อมรองรับเรามี product ที่พร้อมรองรับนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกเข้ามาได้
อืม
นะครับอันนี้เป็นสิ่งที่ผมว่าน่าจะมีความสำคัญที่เราจะปรับรูปแบบการท่องเที่ยวเพื่อรองรับการเปิดประเทศอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่าถ้าพูดถึงการกระตุ้นการท่องเที่ยวในประเทศในช่วงแรกก็อาจจะช่วยพยุงเราไปได้ในระดับหนึ่งนะครับแต่ว่าถ้าวันที่
ครับ
การท่องเที่ยวกลับมาแล้วหรือวัคซีนมีแล้วนะครับวันนั้นผมว่าถ้าเราสามารถพัฒนาแพลตฟอร์มมี product ดีๆแทนที่จะเอา product ดีๆไป list บนแพลตฟอร์มต่างชาติ เรามารวบรวมและ list ในการท่องเที่ยวที่เป็นแพลตฟอร์มไทยนะครับวันนี้ผมว่าโอกาสของการเกิดขึ้นของการท่องเที่ยวเมืองรองเนี้ยจะเกิดขึ้นแน่นอนครับเพราะว่าคนเนี่ยจะหาการท่องเที่ยวที่มันไม่ใช่พลุกพล่านมากนะครับ
ครับ อืม
ผู้คนไม่ได้แบบว่าไปรุมกันอยู่ที่เดียวนะครับอาจจะต้อง
อืม
keep social distancing กันต่อไปนะครับเพราะงั้นวันนี้ ผู้การท่องเที่ยวไทยสตาร์ทอัพไทยก็ต้องปรับรูปแบบการให้บริการใหม่ครับ
ครับ
จะไปทำแบบเดิมเนี่ยคงไม่ได้แล้วนะครับอันนี้ก็เป็นความท้าทายที่หนักมากพอสมควรครับ
เอ่อ อืมน่าสนใจแต่ว่ามันจะไปทีเดียว100%เลยหรือเปล่าหรือว่าค่อยๆไปหรือยังไงฮะจากรูปแบบรถทัวร์เดิมเนี่ย
ผมว่าอาจจะเปลี่ยนไปพอสมควรเลยครับวันนี้ครับอาจจะต้องมีบริการที่เรียกว่าเขาต้องมีเรื่องของการบริหารจัดการความเสี่ยงด้วยนะครับอาจจะมีรูปแบบการท่องเที่ยวเดิมที่เขาเคยทำอยู่แล้วอาจจะไม่มีปัญหานะครับแต่ไอ้รูปแบบการท่องเที่ยวใหม่เนี่ยผมว่าน่าจะ
พอสมควรอืม
additional เป็น service เข้ามา
ครับ
ที่พร้อมที่ให้บริการสำหรับไทยก็จะหา niche ในส่วนนี้ได้หรือตอนหลังจากนี้มันอาจจะมีคนที่อยากเข้ามารักษาบริการพยาบาลในประเทศไทยเพราะว่ามีความเชื่อมั่นกับระบบสาธารณสุขไทยมากนะครับจากข่าวที่ออกไปนะครับจากภาพลักษณ์ที่ออกไป
อืม
ก็เป็นโอกาสเหมือนกันแทนที่จะให้ต่างชาติเข้ามาทำไอ้ตัวแพลตฟอร์มพวกนี้อย่างเดียวนะครับ
อืม
ถ้าคนไทยสามารถทำแพลตฟอร์มพวกนี้ขึ้นมาได้นะครับก็จะสามารถดึงดูดรายได้เข้าประเทศได้อีกทางหนึ่งด้วยครับครับ
ครับ
ครับ
แล้วคนไทยทำได้ไหมฮะน่าจะได้นะ
ครับ ผมว่าได้ครับเพราะจริงๆหลายๆที่ผมยกตัวอย่าง
นั่นสิ
Agoda ก็เกิดที่ภูเก็ตนะครับก่อนที่จะออกไปที่สิงคโปร์เพราะฉะนั้นคนไทยจริงๆก็มีคนไทยเป็น
อ้าว เหรอฮะ
co-founder ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นคนไทยทำได้แน่นอนครับผมมีความเชื่อแบบนั้นครับ
อ๋อ ครับเพียงแต่ว่าเขา
เราแค่ต้องหาโอกาสให้เจอแล้วก็
อืม
ต้องเจอระบบ นิเวศที่ส่งเสริมนะครับไม่ว่าจะเป็นบริษัทขนาดใหญ่เองก็ต้องพยายามช่วยกันส่งเสริมให้ผู้ประกอบการไทยที่เป็นตัวเล็กๆเป็นสตาร์ทอัพเนี่ยเขาสามารถมีพื้นที่ที่จะเติบโตได้ด้วยครับ
ครับ อ๋อเดี๋ยวท่านผู้ฟังบางท่านอาจจะงงๆว่า OTA คืออะไรมันคือระบบแอปพลิเคชันที่ใช้ในการจอ
การจองใช่
งที่พักจองโรงแรมอะไรพวกนี้ใช่
Agoda Booking.com อะไรพวกนี้ครับที่เราจะเห็นได้ว่ามันเป็นต่างชาติเกือบหมดแล้วนะครับจริงๆก็รายได้เราก็จะมีคล้ายๆกับที่วันนี้เราบ่นกันเรื่อง
ฮะฮะ ใช่ใช่
GP ของพวก Delivery นะครับ
อ่าครับ ครับ
พวกนี้ก็คิด GP แพงเหมือนกันครับ
อ๋อ
ก็แปลว่าถ้าเราสามารถทำแพลตฟอร์มประเทศไทยได้นะครับทำสตาร์ทอัพไทยคือสตาร์ทอัพไทยแทนที่จะแบบทำงาน
อืม
ตัวต่อตัวเหมือนต่างคนต่างอยู่นะครับหันมาทำงานด้วยกัน
ครับ
นะครับเป็นแพลตฟอร์มขึ้นมา แทนที่จะให้บริการเฉพาะคนนี้ทำเรื่องเครื่องบินคนนี้ทำเรื่องที่พักคนนี้ทำเรื่องของ กิจกรรมการท่องเที่ยวทุกอย่างอาจจะมีคอนเทนต์เราก็มีคอนเทนต์ที่เป็นเรียกว่า COVID friendly คือ มีการพูดถึงเรื่อง social distancing พูดถึงเรื่องความสะอาดด้วย
อ่า ครับ
รวบรวมบริการพวกนี้ขึ้นมาแล้วเชื่อมโยงกันทำให้เกิดเป็นแพลตฟอร์มใหญ่ขึ้นมาเราก็จะสามารถแข่งขันกับพวกแพลตฟอร์มต่างชาติได้เหมือนกันนะครับ
อืม อืมครับอันนี้ก็น่าสนใจนะฮะเรื่องการท่องเที่ยวเดี๋ยวเราคงได้กลับมาแต่ว่าจะน่าจะเป็นปีหน้ามั้งฮะคุณชินวุฒิ
ครับ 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 น่าจะปีหน้าครับ
ครับ
ครับขณะที่อีกสองสาขาที่เราพูดถึงเมื่อช่วงต้นนะครับไม่ว่าจะเป็นสาขาสุขภาพและเกษตรนะครับสองสาขานี้จริงๆแล้วเราต้องบอกว่าเขาน่าจะได้ผลกระทบเชิงบวกด้วยซ้ำกับ
อ่าเกษตร
การมาของโควิดนะครับ
อืมทำไมฮะ
โดยเฉพาะที่เป็นเรื่องของสุขภาพครับสุขภาพเนี่ยก่อนหน้านี้เราจะบอกว่าเฮ้ยโรงพยาบาลไทยก็มีบริการนะทุกอย่างมีบริการแล้ว system เราดีอยู่แล้วแต่ว่าจริงๆเราสามารถทำได้ดีกว่านี้อีกแล้วเราก็ทำได้ดีกว่านี้ในช่วงที่ผ่านมานะครับ
ฮะ ครับ
เช่นยกตัวอย่างเช่นเราเริ่มใช้ระบบบอกว่ายังไงทำให้คนไม่กล้าไปโรงพยาบาล เราจะใช้ระบบจองคิวได้ไหมออนไลน์
อ๋อได้ได้ได้
เราจะใช้ระบบการสั่งจ่ายยาสมมติว่าคนไข้หาหมอเสร็จกลับบ้านได้เลยไปรับยาที่ร้านยาใกล้บ้านได้ไหม
ครับ
ก่อนหน้านี้เราก็มีสตาร์ทอัพที่ให้บริการพวกนี้อยู่แต่ว่าเขาโตยากครับแต่พอเป็นช่วงโควิดนี้กลายเป็นว่าเขาโตเลยครับ
อ๋อ
เขาโตเลยแปลว่าทุกคน adopt ใช้เทคโนโลยีนี้ทันทีนะครับโรงพยาบาลไทยหลายๆโรงพยาบาลก็หันมาใช้ระบบจองคิวออนไลน์นะครับหันมาใช้ระบบการจ่ายยาที่บ้านที่เรียกว่า
ครับ
e-prescription นะครับ
อ่า
คนไข้ที่เป็นคนไข้โรคติดต่อไม่เรื้อรังนะครับเช่นพวก NCD เนี่ยซึ่งมีจำนวนมากเป็น10ล้านคนในประเทศไทยเนี่ย
ครับ
เขาก็หันมาใช้การรับยาที่บ้านโดยที่ไม่ต้องไปเสี่ยงที่จะไปติดโควิดหรือไปติดโรคอื่นที่โรงพยาบาลอย่างนี้เป็นต้นนะครับลดความแออัดไปนะครับหรือบางเทคโนโลยีที่ก่อนหน้านี้มันเทาๆบ้างมันจะเกิดไม่เกิดนะครับกลายเป็นวันนี้มันก็กลายเป็น
ครับ
standard ใหม่ซึ่งวันนี้ก็เกิดขึ้นแล้วนะครับเช่นเรื่องของ telemedicine หรือ telehealth นะครับการให้บริการทางการแพทย์ทางไกลนะครับก็คือสามารถปรึกษาหมอผ่านออนไลน์ได้หรืออะไรพวกนี้ได้ปรึกษาปัญหาสุขภาพออนไลน์ได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องไปเจอ เจอกับคุณหมอหรือไม่ต้องไปโรงพยาบาลเพื่อลดความเสี่ยงแล้วก็ความแออัดนะครับซึ่งก่อนหน้านี้มันอาจจะกฎหมายมันอาจจะยังไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่พอเป็นช่วงโควิดเนี่ยเหมือนเราก็เกิด
อืม
sandbox กันทั่วประเทศเลยนะครับระบบนี้มันก็ถูกผลักดันให้ใช้สตาร์ทอัพด้านนี้ที่เป็นพวก
ครับ
telemedicine telehealth ก็โตกันมหาศาลเลยครับทำงานกันไม่ทันนะครับ
อ๋อ
ครับอันนี้ก็กลายเป็นว่าวันนี้ ระบบสุขภาพเราก็ยิ่งดีขึ้นไปอีกนะครับโอกาสของพวกสตาร์ทอัพที่เป็น
ครับ
telemed ของประเทศไทยก็กลายเป็นว่าเติบโตมากขึ้นไปอีกนะครับก็อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีครับเป็นสัญญาณที่ดีที่เราน่าจะเห็นการเติบโตของสตาร์ทอัพกลุ่มนี้ค่อนข้างเยอะทีเดียวครับ
อืม อืมครับแหมน่าสนใจเพราะฉะนั้นก็เราอีกด้านหนึ่งฮะด้าน
ครับ ครับ ครับ
เกษตร
ครับด้านเกษตรก็เหมือนกันครับเกษตรเนี่ยจริงๆควรจะเป็นสาขาที่
เป็นหลักเลย
เราควรจะช่วงชิงความได้เปรียบในช่วงโควิดก็อย่างที่ทราบกันนะครับคนก็จะกินอาหารที่ปลอดภัยมากขึ้น
ครับ
คราวนี้อาหารจะปลอดภัยได้ไงมันก็ต้อง trace ได้อาหารมาจาก route เหมือนกับที่มีข่าวที่จีนใช่ไหมครับแซลมอนติด
อ๋อติดโควิดอ่า
โควิดเนี่ย คราวนี้คนก็จะเริ่มกลัวกันแล้วแต่ถ้าเราเทคโนโลยีที่เป็นดิจิตอลเทคโนโลยีนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ traceability เรื่องของ sanitation นะครับมาใช้นะครับเขาก็จะสามารถที่จะ trace ได้ว่าไอ้ แหล่งไอ้เกษตรเนี่ยมันมาจากไหนแล้วมันมาถึงจานอาหารได้ยังไงนะครับซึ่งมีสตาร์ทอัพที่เขาทำเรื่องพวกโลจิสติกมีสตาร์ทอัพที่ทำเรื่องของ
อ่า
traceability ทำเรื่องของ farm management restaurant management พวกนี้เยอะแยะมากมายเลยนะครับในประเทศไทยซึ่งอันนี้น่าจะส่งเสริมให้เขาเริ่มเติบโตได้ในช่วงนี้แหละครับที่น่าจะเป็นช่วงที่ดีนะครับ
อืม ครับ
ช่วงที่ผ่านมาจริงๆผมก็เสียดายอยู่นิดๆนะครับว่าจริงๆแล้วถ้าไปดูรอบบ้านล่ะครับ ไม่ว่าจะเป็นอินโดนีเซียนะครับฟิลิปปินส์นะครับมันมีสตาร์ทอัพกลุ่มที่เราเรียกว่าเป็น Farm to Table ครับ
Farm to Table อืม
คือ Farm to Table คือจากไร่สู่โต๊ะเลยนะครับ
ฮะ
เติบโตมหาศาลแต่ประเทศไทยเรายังไม่มีครับแต่ยังอาจจะไม่ค่อยเติบโตมากนะใช่ถ้าเราใช้โอกาสนี้ทำให้เกิดการเติบโตได้อีกหน่อยสตาร์ทอัพไทยที่เป็นสาขาเกษตรที่ทำเรื่องของ
บ้านเราก็มีนะ แต่ยังไม่เยอะเท่าไหร่อืม ครับ
Farm to Table ก็สามารถมีโอกาสขยายไปต่างประเทศรอบๆบ้านเราได้เหมือนกันเพราะว่าวันนี้อย่าลืมนะครับว่าเราเนี่ยระบบโลจิสติกเราก็เปิดได้เร็วกว่าคนอื่นนะครับระบบการอาหารอะไรการก็สามารถเปิดได้เร็วกว่าคนอื่นนะครับ
อ๋อ อืม ครับ
ก็น่าจะช่วยกันพัฒนาตรงนี้ต่อไปนะครับ
อ่าครับอ่า
แต่ขณะเดียวกันสาขาที่เป็นเกษตรเนี่ยก็จะมีอีกหลาย loophole นะครับหรือมีจุดที่เรียกว่าเป็นจุดบอดของประเทศไทยที่อาจจะต้องพัฒนาเพิ่มเติมนะครับไม่ว่าจะเป็นการพัฒนาเรื่องของ Product นะครับพันธุ์พืชพันธุ์อะไรเงี้ยซึ่งมันเป็น Deep Tech เนี่ยตรงนี้ประเทศไทยอาจจะยังต้องทำอีกพอสมควรเลยครับครับ
ครับ ครับเพราะฉะนั้นดูแล้ว3สาขานี้น่าจะไปได้หลักๆนะครับส่วนใครที่มีแนวคิดมีไอเดียอยู่แล้วเนี่ยถ้าจะไปคุยกับทางสถาบันการเงินนี่ควรจะมีโอกาสใช้ช่วงนี้เลยไหมฮะคุณชินบุญฮะ
ครับ ครับจริงๆสถาบันการเงินเองผมว่าเขาก็หาทางหาลูกค้าใหม่ๆนะครับอยู่นะครับช่องทางที่วันนี้เราเปิดมานะครับไม่ว่าจะเป็นอย่างดีป้าเองก็ทำงานร่วมกับสถาบันการเงินหลายที่นะครับที่จะทำยังไงให้เขาหนึ่งเขาสามารถ
อ่าฮะ
adopt ใช้เทคโนโลยีเช่นเราทำงานกับธกส.นะครับ
ครับ
ให้เขาสามารถเกษตรกรสามารถใช้พวก smart farm technology ต่างๆนะครับระบบน้ำระบบดินบริหารจัดการยังไงเอา IoT ไปใส่ยังไงในฟาร์มให้มันดีขึ้นนะครับ adopt ใช้เราก็มีการให้ grant ในส่วนหนึ่ง พอเขาเป็นลูกค้าธกสด้วยเนี่ยเขาก็อาจจะได้สินเชื่อเนื่องจากเขามีการพัฒนาไอ้พวกนี้
อืม
ตัวธนาคารเองก็อาจจะเห็นความเชื่อมั่นกับผู้ประกอบการที่เขาใช้เทคโนโลยีพวกนี้มากขึ้นก็มีโอกาสที่จะเข้าถึงแหล่งสินเชื่อมากขึ้นด้วยเหมือนกันครับ
ครับครับอ่ะเอาละคุณชินาวุฒิมีอะไรจะฝากไหมครับ
ครับก็จริงๆตอนนี้เป็นช่วงที่เราต้องปรับตัวนะครับผู้ประกอบการบางส่วนก็อย่างท่องเที่ยวที่ผมบอกครับอาจจะกระทบหนักนะครับแต่ว่าก็ถือว่านี่เป็นโอกาสที่เราเรียกว่า set zero นะครับวันหนึ่งเราอาจจะกลับมามีแพลตฟอร์มของประเทศไทยที่สามารถแข่งขันได้ในระดับโลกเหมือนกันกับที่มีหลายๆแพลตฟอร์มเข้ามาในประเทศไทยเหมือนกันนะครับ
ครับ
ส่วนเกษตร อาหารนะครับจริงๆเกษตรมันต่อเนื่องถึงอาหารนะครับแล้วก็สุขภาพเนี่ยผมว่าเราถึงเวลาที่เราต้องใช้จุดแข็งของเราจริงๆจังๆในการสร้างเศรษฐกิจแล้วครับเราติดลบไปเยอะปีนี้ก็จริงนะครับแต่ว่าถ้าเราใช้เวลาในการปรับพื้นฐานในส่วนนี้ผมว่าปีถัดๆไปเราจะสามารถเติบโตด้วย engine หรือ growth engine ใหม่ๆหรือเครื่องมือการเติบโตทางเศรษฐกิจใหม่ครับครับ
ครับอ่ะได้ครับเอาละครับวันนี้รบกวนแค่นี้ก่อนนะฮะขอบพระคุณมากครับคุณ
ครับขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณครับ
ชินาวุฒิครับ
พี่ครับครับสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับคุณชินาวุฒิ ชินะประยูรนะครับผู้ช่วยผู้อำนวยการด้านเศรษฐกิจดิจิทัลกลุ่มงานเศรษฐกิจดิจิทัลสำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจดิจิทัลนะครับ
ครับ ครับ
OTA เนี่ยมันก็คือเรื่องของการเข้าไปจองตั๋วเครื่องบินหรือว่าจองตั๋วรถทัวร์ จองห้องพักโรงแรมได้หมดแต่ว่าถ้าเป็นคือมันจะมีคู่แข่งกันหลายแพลตฟอร์มด้วยกันคุณทวีศักดิ์
ครับ
อย่างสมมุติว่าเราจองแพลตฟอร์ม A ไม่เอาดีกว่าเอาแพลตฟอร์ม Z อะ
อ่าครับครับ
Z เสร็จปุ๊บเนี่ยแต่ว่า Z เนี่ยเขาอาจจะให้ราคาสมมติโรงแรม A นะฮะโรงแรม A ให้ราคาคืนละ 1,000 บาท
ครับ
ไอ้แพลตฟอร์ม B เนี่ยอาจจะให้ราคาโรงแรม A ที่เดียวกันเนี่ยในราคา 1,100 บาท
ครับ
มันจะมีส่วนต่างอยู่นะฮะ
อ๋อครับครับ
ซึ่งท่านต้องดูให้ดีนิดหนึ่งว่าอย่าไปดูแพลตฟอร์มใดแพลตฟอร์มหนึ่งให้ดูแพลตฟอร์มที่เป็นคู่แข่งเปรียบเทียบราคากันด้วย
อ๋อเปรียบเทียบราคากัน
และที่สำคัญนะอันนี้เฉพาะในประเทศไทยนะอย่าลืมโทรไปถามเขา
ครับ อ๋ออย่าดูอย่างเดียว
อย่าดู
<laughs> ใช่ไหมครับ
หมายถึงว่าโทรไปถามโรงแรมเขาด้วยปกติเนี่ยบางครั้งนะฮะบางครั้งเนี่ยไอ้ที่คุณจองใน
ครับ
OTA เนี่ยมันแพงกว่าคุณอภิศักดิ์
อ๋อครับ
walk in เข้าไปปุ๊บอ้าวทำไมมันถูกกว่าล่ะตกใจเลย
อ่า ครับ
อย่างนี้มีเยอะนะฮะมีเยอะลองดูแล้วกันนะครับ
ครับเดี๋ยวช่วงต่อไปนะครับเก็บตกเศรษฐกิจคุยกันนะครับกับคุณมงคลลีลาธรรมกรรมการธนาคารออมสินและอดีตกรรมการผู้จัดการธนาคารพัฒนาวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมแห่งประเทศไทยนะครับวันนี้คุณมงคลจะมาคุยกับเรานะครับเรื่องผู้ประกอบการจะต้องเตรียมพร้อมเพื่อเข้าโครงการเที่ยวปันสุขกันอย่างไรก็จะคุยกันนะครับช่วงที่2ของรายการวันนี้ครับ กิจกรรมวันนี้ธนาคารมอบเป็นกระปุกออมสินครับกระปุกออมสินอาเซียนจากธนาคารออมสิน2รางวัลแก่ท่านผู้ฟังที่ส่ง SMS มาตอบคำถามที่ 4221075 4221075 หรือทาง Facebook Live ก็พิมพ์คำตอบแล้วก็ส่งมาทางเพจของเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านครับคำถามจะมาจากข้อมูลดังต่อไปนี้ ข้อมูลก็คือธนาคารออมสินจัดกิจกรรมพิเศษทีมช็อปชาติไทยเพียงใช้จ่ายผ่านบัตรวีซ่าธนาคารออมสินลุ้นชิงรางวัลท่องเที่ยวทั่วไทยโดยก็จะกิจกรรมไปจนถึงวันที่ 30 กันยายน 2563 นี้นะครับกิจกรรมนี้จัดไปจนถึงวันที่ 30 กันยายน 2563 นี้คำถามครับ ธนาคารออมสินจัดกิจกรรมพิเศษทีมช็อปชาติไทยเพียงใช้จ่ายผ่านบัตรวีซ่าธนาคารออมสินลุ้นชิงรางวัลท่องเที่ยวทั่วไทยนะครับถามว่ากิจกรรมพิเศษทีมช็อปชาติไทยเนี่ยนะครับจัดกิจกรรมไปจนถึงวันที่เท่าไหร่เดือนอะไรของปีนี้ นะครับกิจกรรมนี้จัดไปจนถึงวันที่เท่าไหร่เดือนอะไรของปีนี้ส่งคำตอบทาง SMS กับที่ 4221075 4221075 หรือทาง Facebook Live ก็พิมพ์คำตอบแล้วส่งมาทางเพจของเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านครับทางรายการก็จะใช้คอมพิวเตอร์สุ่มอย่างผู้ตอบถูกขึ้นมานะครับเพียงหนึ่งท่านเท่านั้นนะครับรับเป็นกระปุกออมสินอาเซียน2รางวัลแก่ท่านผู้ฟังผู้โชคดีท่านเดียวรับไป2รางวัลเลยนะครับ
ครับ
สุ่มตัวอย่างท่านใดขึ้นมาได้ทางรายการก็จะติดต่อกลับไปส่วนกับช่วงหลังกับทางรายการเพิ่มช่องทางรับชมหลังทางช่องทางของ YouTube อีกช่องทางหนึ่งท่านผู้ฟังก็พิมพ์คำว่าเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านเข้าไปค้นหาและก็ชมย้อนหลังได้เลยนะครับและที่พิเศษครับผู้ชมผู้ฟังรับชมรับฟังผ่านทาง Facebook ผู้ที่กดไลค์กดแชร์รายการของเรามากที่สุดแต่ละเดือนนะครับทางรายการมีของขวัญพิเศษส่งไปอีกด้วยนะครับและช่วงนี้เราพักกันในการกันสักครู่ครับ